ว่าด้วยพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาต้องบอกว่าดูท่าทีภาษากายภาษาพูดท่านนายกแล้วเนี่ยจริงจังเอาจริงกับเรื่องนี้อย่างที่สุดนะ
ครับ อ่ะแล้วก็มีหลายฝ่ายนะมีทั้งฝ่ายฝ่ายต้าน
ครับ ครับ
ฝ่ายหนุน
และที่สำคัญในรัฐบาลเองก็มีพรรคร่วมบางพรรคเสียงแปลงแปลง
นะ
อ่า
เสียงแปลงแปลง
ตอนนี้นะวาทกรรมและโจทย์ใหญ่ของร้อนอยู่ในมือนายกแพทองธารเนี่ยนะ
ครับ
คือวาทกรรมขายชาติ
อืม
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
วาทกรรมว่าด้วยเรื่องเสียดินแดน
แต่ตอนนี้
อ่า
นายกประกาศแล้วลุย
ครับ
ลุย
ลุยลุยเลย
พอพอลุยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องไปหาข้อตรงกลางออกมาให้ได้ถ้าลุยไฟ ประเทศไทยได้อะไรจากพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
อ่า
และคิดว่าอย่างที่บอกครับประมาณสิบเก้าพฤศจิกายนนี้จะมีการเสนอเข้าครม.เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการร่วม
ครับ อืม
อืม
คณะร่วมด้านเทคนิคใช่ไหม
ใช่
ครับ
และคนที่จะเป็นประธานเนี่ยให้จับตานี่นะท่านรองภูมิธรรมเวชยชัยเลย
อ่าก็นี่ ก็ต้องมาจากกระทรวงกลาโหม
อ่า
อ่าเพราะว่าสุดท้ายเรื่องดินแดนไง
ถูก
คือถ้ามาจากกระทรวงต่างประเทศก็สนใจแต่เรื่องเขตแดน
อ่า
ถ้ามาจากพลังงานก็สนใจแต่เรื่องพลังงานเดี๋ยวมัน
อ่า
พี่วีเอางี้ก่อนนะถ้าตั้งรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
มาเป็นหัวหน้าทีมในการเจรจาทางเทคนิค
ครับ
ถามว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานตอนนี้เป็นไง
ไปอยู่ไหน เออนี่เป็นรองนายกอะ
มาเป็นรองอะ
ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วตอนนี้รัฐมนตรีเนี่ยพลังงานเนี่ยตั้งข้อสังเกตเรื่องอะไร
เรื่องนี้เรื่องของข้อกฎหมายเนี่ย
เรื่องนี้แหละ
ไม่เห็นไหมล่ะ
ก็ท่าทีของรองนายกรัฐมนตรีพลังงานไม่เห็นด้วยนะ
ดูเหมือน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ยังแปลงๆนะแปลงๆนะ
อ่า
อ่า
นั่นแหละ
นอกจากภูมิใจไทยแล้วเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเขาแปลงๆนะ
น่าจะแป่งสุด
ผมว่าสนิมในเรื่องพื้นที่ทับซ้อนจะเกิดแต่เนื้อในตนในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนี่แหละ
พื้นที่ทับซ้อนนะครับสองหมื่นหกพัน
อ่า
ตารางกิโลเมตรยังเป็นโจทย์ใหญ่ยาวนานฮะพอถึงขั้นยุคหนึ่งสมัยรัฐบาลพลเอกทักษิณชินวัตรเนี่ยก็ตอนนั้นก็เนี่ยไปตั้ง เอ็ม โอ ยู ไง
ครับ
เออว่าจะดำเนินการอย่างไรแ
อ่า
อืม
ต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่เท่าไหร่พี่วันวัน
วันที่หก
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 นะ
พฤศจิกายน
ครับ
ฐานเศรษฐกิจได้จัดสัมมนานี้เพราะรู้ว่าเรื่องนี้มีความเห็นที่แตกต่างกันเยอะ
ประเด็นร้อน
จัดสัมมนาเรื่องนี้เลย
เราจัดสัมมนาว่าพลังงานราคาถูกทางรอดของประเทศไทย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ พื้นที่ทับซ้อนจะตอบโจทย์หรือไม่และแต่ละคนนะ
โอ้
โอ้พี่วินในเวทีเนี่ยนะ
เยอะมากนะ
ทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยนะ
เห็นด้วย
เห็นด้วย
ให้เดินต่อ
เห็นด้วยนะ
ให้เดินหน้าเพื่อเอาทรัพยากรเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์
โดยเฉพาะ อดีตปลัดกระทรวงพลังงาน
โอ
เอ้ อ
ดร.คุรุจิตนะ
คุณรุจิตนาครทัพ
อ่า
เออนะเพราะนั้น
เออ
ย้อนกลับไปดูมุมมองของปลัดกระทรวงพลังงานคนปัจจุบันและอดีตใช่ไหมอดีต
อดีตปลัดกระทรวงพลังงาน
อดีตปลัดกระทรวงพลังงานดร.คุรุจิตนาครทัพมองมุมมองเรื่องของพื้นที่ซับซ้อนตรงนี้ว่าอย่างไรครับ
พื้นที่ ทับซ้อนไทยกัมพูชาเนี่ยมันทับซ้อนมาห้า ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ปีแล้วนะครับ เจเนเรชันหนึ่งแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นครั้งแรกที่กัมพูชายอมรับว่าจะต้องเจรจาเรื่องเกาะกูด แบ่งเกาะกูดให้ชัดเจน ส่วน เจ ดี เอ ก็เป็นพื้นที่ข้างล่าง สิบเอ็ด องศาลงมา แต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เอ็ม โอ ยู เนี้ยเป็น เอ็ม โอ ยู ที่บอกว่าจะเจรจาแล้วมีกรอบ แต่ยังไม่ได้ยอมรับว่าเส้นหรือจะสูตรจะออกมายังไง และไม่ว่าจะเจรจาอย่างไรเนี่ย รัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ แล้วก็ปี หกสิบ ก็บอกความตกลงนี้ต้องเข้ารัฐสภา ผมอยากจะสรุปว่า ในการเจรจาเนี่ยผมคิดว่ากรอบ เอ็ม โอ ยู เนี่ย เป็นประโยชน์กับเรา แล้วควรจะใช้กรอบนี้ คนที่เรียกร้องบอกว่าอ้างอธิปไตยเราเสียเกาะกูดเนี่ยมันไม่จริงอะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้ายกเลิกเนี่ยถามว่าเราจะเดินเข้าไปแล้วยื่นอัลติเมตัมเอากองทัพไปบุกเขาบอกว่าคุณต้องมาเจรจาตามที่ผมต้องการ ใครเขาจะมาเจรจาคุณนะครับ แต่การที่มัดเขาไว้แล้วว่าคุณต้องเจรจาแบ่งเขตเกาะกูดเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์กับไทย วิกฤตก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยมันถึงขั้นวิกฤตแล้วเราไม่มีปริมาณสำรองเรานำเข้ามากขึ้นมากขึ้น และถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะนำเข้า แอล เอ็น จี มากเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซธรรมชาติที่เราใช้อยู่ ขั้นตอนถ้าจะทำจะต้องทำอะไรบ้าง อันนี้ก็จากประสบการณ์ผมที่ทำเรื่องไทยมาเลเซียมาทำเวียดนามมาเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นการเจรจามันไม่ใช่ครั้งเดียวจบนะของไทยมาเลเซียนี่สิบเอ็ดปีของไทยเวียดนามขนาดว่าเล็กๆเนี่ยหกปีนะเราไม่ใช่เดินไปถึงแล้วก็ยื่นคำขาดคุณต้องตกลงตามผมขณะเดียวกันทีมเจรจาเนี่ยเขาไปเจรจามาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็บอกเขาขายชาติก็ไม่มีใครก็อยากจะไปเจรจาด้วยนะไม่อยากจะเสี่ยงตัวเองไปนะครับ อันนี้ผมก็ทำทำให้แบบ mind map มาให้ดูว่า player ที่เกี่ยวนี่มีอะไรบ้างพระเอกนี่คือกระทรวงการต่างประเทศ พระรองเหมือนพระรามกับพระลักษณ์พระลักษณ์นี่คือกระทรวงพลังงานนะแต่เป้าหมายก็คือมีความตกลงมีความตกลงนี้มันจะทำไปสู่ prosperity prosperity ที่เราตั้งใจคือประเทศมีก๊าซธรรมชาติสำรองเพิ่มขึ้นในราคาที่ไม่แพงและมีเสถียรภาพด้านพลังงานแต่ player เนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลยยิ่ง player ฝั่งไทยในสมัยนี้เนี่ยใครไม่พอใจก็ไปร้องศาลปกครองไปฟ้องผู้ตรวจการแผ่นดินไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นรัฐบาลผมก็หนักใจนะว่าจะไปรอดหรือเปล่าเนี่ยเวลารัฐบาลเหลืออีกสองปีครึ่งเองรัฐบาลที่แล้วเอาอย่างนี้กันรัฐบาลที่แล้วอย่าเอ่ยชื่อเลยก็พยายามทำภายใต้กรอบนี้ พอรัฐบาลนี้เข้ามาประกาศผมก็เออเป็นนโยบายที่น่าสนับสนุนผมไม่ได้ดูว่าใครนะผมดูว่านโยบายนี้น่าสนับสนุนก็ควรจะทำสิ่งที่ควรจะทำเพราะว่า มัน มันไม่สมควรจะไปยกเลิกอ่ะเพราะยกเลิกมันก็กลับไปที่ปีสองห้าหนึ่งห้าใหม่ แล้วคุณคิดว่าเรามีอำนาจต่อรองมากหรือคือเราก็หน้าตักก็ไม่ได้เยอะแล้วนะแล้วการเจรจามันต้องต้องสองฝ่ายอ่ะ ท่านคิดว่าบรรยากาศเจรจาจะเป็นยังไงฮะเวลาเรายกเลิกแล้วบอกเฮ้ยเราไม่เจรจาแล้ว ก็ยิ่งดีใหญ่เลยเขาบอกงั้นพื้นที่ทับซ้อนทั้งหมดอะขอเป็น เจ ดี เอ ห้าสิบ ห้าสิบเลยได้ไหม ขณะที่เรา คนคน เทคโนแครตก็อุตส่าห์ไปบอกว่าไม่ได้ข้างบนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเกาะกูดต้องมีเขตทางทะเลของตนเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะแล้วก็ไม่ควรที่จะ ไปบอกว่าพื้นที่ไหนพร้อมทำก่อน เพราะถ้าบอกว่าพื้นที่ไหนพร้อมทำก่อนผมเกรงว่าจะไม่ผ่านสภาเพราะก็จะมีคนมองอีกมุมว่าเอ๊ะเราไปเสียรู้เขาป่ะเพราะเราต้องทำให้ไปพร้อมๆกัน แต่ว่า เรามีความพร้อมหลายๆด้านแล้วจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากให้ว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ย เราไม่ควรจะมี attitude ว่าแก๊สนี้เราจะ ฮุบซื้อมาทั้งหมดมันบอกว่าเอ้ยแก๊สนี้เนี่ยเราเป็นอาเซียนด้วยกันแล้วเราจะให้ soft loan วางท่อไปขึ้นที่อะไรสีหนุวิลแล้วก็สร้างโรงแยกแก๊สเขาแล้วนักธุรกิจไทยก็แอบแฝงใส่หมวกกัมพูชาแล้วก็ไปลงทุนโรงไฟฟ้าอะไรเขามันก็จะเป็นประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจหมุนเวียน
ไฟฟ้าเราใช้เพิ่มขึ้นแก๊สเราใช้เพิ่มขึ้นแต่ว่าแหล่งผลิตเราก็ถดถอยนะครับเพราะว่าแก๊สในอ่าวก็เริ่มหมดนะครับ โอ ซี เอ ก็เป็นความหวังนะฮะ อันหนึ่งที่จะทำให้เรามีแก๊ส ที่ผลิตแล้ว สามารถจะใช้ได้แทน แอล เอ็น จี ได้นะครับแต่พอเราใช้ พลังงานจากต่างประเทศเยอะเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องมันราคาพลังงานบ้านเราไฟฟ้าเช่นไฟฟ้านะฮะก็จะต้องมาอิงกับตัวต้นทุนของ แอล เอ็น จี ในตลาดโลก มากขึ้นนะครับแต่เราก็พยายาม blend นะฮะหาทาง blend ที่จะทำให้ค่าไฟถึงประชาชนเนี่ยราคาถูกที่สุดนะครับ เรื่องน้ำมันเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยฮะ น้ำมันเนี่ย ผมเคย ผมจำตัวเลขได้ว่าก่อนหน้านี้ก็จะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เราจัดหาได้และใช้ในประเทศ ตอนนี้เหลือประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองปีนี้ยิ่ง แล้วใหญ่นะฮะเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้น ต้นทุนพลังงานของเราเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับที่จะต้องไปอิงกับราคาตลาดโลก นะครับ หรือว่าราคาตลาดโลกมีผลต่อ ต้นทุนของเราอย่างเรื่องน้ำมันนะครับผมว่าภาพนี้ทุกท่านคงเห็นกันอยู่แล้วล่ะว่าในต้นทุนของพลังงานมันมีเนื้อน้ำมัน นะส่วนหนึ่งคือภาษี นะครับแล้วก็มีเงินกองทุนเงินกองทุนเนี่ย ที่ผ่านมาก็จะจ่ายจ่ายออกนะฮะแต่ช่วงนี้ขออนุญาตเก็บเข้านิดนึงนะเพราะว่าเป็นหนี้เยอะมากฮะแสนกว่าล้านฮะตอนนี้ลดลงมา เหลือสัก เก้าหมื่น แล้ว นะครับก็ อันนี้ก็ก็พยายามที่จะพยุงให้ราคาเนี่ยมีเสถียรภาพแล้วก็ ใช้กองทุนนะครับแต่เดิมเนี่ยเรามีสรรพสามิตมาช่วยตอนนี้สรรพสามิตไม่ค่อยมาช่วยแล้วเพราะว่าทางนู้นเขาก็จำเป็นที่จะต้อง หารายได้เข้าประเทศหารายได้เข้ารัฐเพื่อที่จะทำโครงการหลายโครงการนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย เราก็สร้างเสถียรภาพเรื่องน้ำมัน นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ ทำให้ เราเรา กำกับราคาได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่อยากจะโชว์หน่อยครับว่าคุณภาพการบริการไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยเรียกว่า อยู่อันดับ เด่นเลย นะฮะในภูมิภาคก็ดีหรือในเทียบกับโลกก็ดีเนี่ย ตัวตัวเนี้ยไซฟี่ไซดี้ถ้าท่านอยู่ในวงการไฟฟ้าก็จะทราบว่าไซฟี่นี่คือความบ่อยคือ เอ่อ มีไฟฟ้าดับบ่อยแค่ไหนต่อปีนะครับส่วนไซดี้ตัว D นี่คือ duration นะฮะก็คือ ดับนานแค่ไหนนะครับตัวเลขสองตัวเลขเนี่ยยิ่งต่ำยิ่งดี ของไทยเนี่ยต่ำติด ต่ำติดพื้นเลยฮะศูนย์จุดกว่าๆเองนะครับถ้าเทียบกับ อินโดนีเซียอินโดนีเซียเนี่ยเขาถูกกว่าเราอยู่แล้วเพราะว่าเขาใช้ถ่านหินนะครับแต่ว่า ความมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ยสู้เราไม่ได้ฟิลิปปินส์สามกว่า ของเราเนี่ย ศูนย์จุดแปด นะครับ สิงคโปร์โอเคเขา แน่นมากแต่สิงคโปร์ก็ราคาแพงกว่าเรา นะฮะ <coughs> ตัว duration ของเราก็ต่ำนะฮะ ศูนย์จุดสี่สาม นาที นะฮะต่อผู้ใช้ต่อปีเนี่ยถือว่า ต่ำมากถ้าเราเทียบกับที่อื่นเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเรียกว่า ใช้ได้เลยอีกอันนึงเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่ง ก็เรียนว่าตอนนี้เรื่องพลังงานหมุนเวียนเนี่ย เราได้เรามีประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะการติดตั้งโซล่าการติดตั้ง พลังงานลมก็ดีนะครับพลังงานน้ำ ต่างๆเนี่ยตอนนี้เริ่มออกมรรคออกผลนะฮะแล้วก็ ที่เรามีการรับซื้อเพิ่มเติมไปนะครับอีก ห้าพัน เมกก็จะทยอยเข้ามาซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้ กลายเป็นพลังงานสีเขียว มากขึ้นแล้วกันนะครับเพราะว่าในในในนี้เราก็ยังมีเบลนของแก๊สธรรมชาติอยู่แต่เราก็พยายามจะลด สัดส่วนของถ่านหินลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีก ประเด็นหนึ่งที่ให้เห็นว่า เราเนี่ย มีพลังงานสะอาดนะครับ เทียบกับ ผมไม่แน่ใจมีตัวเลขไหม เทียบกับเทียบกับต่างประเทศว่าตัวคาร์บอนไดออกไซด์แต่แน่นอนแหละเราเห็นอยู่แล้วเวียดนามเนี่ยก็ใช้ถ่านหินเยอะ นะครับอินโดมาเลถ่านหินเยอะ สิงคโปร์แทบไม่มี อาร์ อี เลยมีแต่แก๊สธรรมชาตินะครับงั้น ฟิลิปปินส์เนี่ยฟิลิปปินส์ก็ใช้ถ่านหินแต่ว่าโอเคเขายังมี geothermal บ้างแต่เขามีแค่ประมาณ สองพัน เมกขณะที่ ของเราเนี่ยพลังงานหมุนเวียนมีประมาณถ้าตัวตัวเลขกลมๆก็น่าจะ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน เมกแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเราเราเนี่ย ก็เป็น หนึ่งใน พื้นภูมิภาคนะครับในเรื่องของพลังงานสะอาดอันนี้ก็เป็นจุดจูงใจ ราคาถูกใช่ครับดีมากแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือเรื่องความมั่นคง นะครับนะฮะซึ่งเราก็มีมาตรการต่างๆที่ผมนำเรียน มีเรื่องการรักษาเสถียรภาพนะครับเราไม่ให้มันแกว่งเกินไปนะครับแล้วก็เรื่องของความยั่งยืนเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราจะลด ซี โอ ทู เรื่องของเราจะเพิ่มสัดส่วน อาร์ อี นะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานของประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นหลักๆใน ส่วนที่ผม นำมา แชร์ให้ฟัง
มีหลายคนแต่เราคัดคัดมาเฉพาะสองคน
ครับ อ่ะ อืม
ที่เป็นแก่นแกนนะถ้าสองคนนี้ดู
ครับ
นี่พี่วีจริงๆสภาอุดก็ไปอยู่ในนั้นด้วย
ก็เขียนด้วยนะ ใช่
อืม
ทุกคนเห็นพ้องนะว่า
ครับ
ทำยังไงให้ค่าไฟมีเสถียรภาพไม่พอแล้วทำยังไงให้ไฟภายในประเทศและก๊าซธรรมชาติที่ในอ่าวไทย
แต่แต่ผมรู้ว่าอย่างนี้ว่า
มาเป็นประโยชน์ อ่า
ว่าธงของรองนายกที่มีความชำนิชำนาญทางกฎหมายเนี่ย
อ่า
บอกว่าไปฟ้องศาลโลก
ฮะฟ้องศาลโลกเหรอ
ไปฟ้องศาลโลกในพื้นที่ทับซ้อนอ่ะ
ฟ้องเลยเหรอ
เพราะถือว่าเป็นของไทย
โอ้ อ่า
ฟ้องศาลโลก
แล้วจะใช้เวลานานไหม้
โอ
คือตอนนั้นเขาโลกทั้งโลกเขาไม่สนใจฟอสซิลเลยมั้งไง
พี่วีพี่ช้างปัญหาเรายังไม่เป็นข้อพิพาท
อ่า
เราจะนำข้อพิพาทไปสู่การ
คือที่เขาไม่ฟ้องศาลโลกที่ผ่านมาเขาบอกว่า
ขัดแย้งยังไง
เอ็ม โอ ยู สองประเทศน่าจัดการได้
อืม
เออ
เอาตรงนี้ก่อนไหมว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันมีส่วนได้เสียยังไงแล้วค่อยว่ากัน
อืม
อืม
นะอันนี้คือโจทย์ใหญ่โจทย์อ่อนไหวของรัฐบาลว่าด้วยพื้นที่ทับซ้อนอย่างที่บอกฮะเฉพาะหน้านี้มีด่านโหดโจทย์ใหญ่ของนายกอุ๊งอิ๊งอีกมากมายคอยติดตามหลังจากนี้นะครับเนชั่นสุดสัปดาห์สามบกนะฮะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ